เมื่อเธอต้องอยู่บ้านตามลำพัง กับเหตุการณ์ที่เธอต้องเอาตัวรอดจากเอเลี่ยนที่กำลังจะยึดครองโลก กับเรื่องนี้ครับผม No One Will Save You ครับ แกอยากจะบอกว่าเป็นการดูหนังที่ สนุกตื่นเต้นแล้วก็งงมากมึนหัวตึบๆเลยครับผมกับหนังเรื่องนี้ครับผม ตัวหนังเนี่ยลงในสตรีมมิ่ง Disney Plus Hotstar นะครับผมความยาว 93 นาทีครับผม ซึ่งตัวหนังเนี่ยไม่ได้มีพากย์ไทยนะครับผมต้องฟังซับต้องดูซับเอาแต่ว่าแทบไม่ต้องดูเลยเพราะว่าตัวหนังบทพูดแทบไม่มีแล้วครับผมแทบจะดูภาพล้วนๆแล้วครับผม ตัวหนังครับพูดถึงหญิงสาวคนหนึ่งครับที่ชื่อว่าไบรท์อดัมครับผมซึ่งเป็นหญิงสาวที่อยู่ตามลำพังคนเดียวในบ้านนะครับ ซึ่งเปิดหัวมาก็งงมากเลยทำไม หนังให้นางอยู่คนเดียว ซึ่งแบบตัวหนังดูจนจบแล้วก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีนะครับผมซึ่งนะครับใน ช่วงเช้างานอดิเรกของนางก็จะแบบว่าออกไปข้างนอกบ้านนะครับ ไปทักทายเพื่อนบ้าน ซึ่งเพื่อนบ้านทุกคนก็เหมือนจะดูเหมือนแบบว่ารังเกียจนางมากๆเลยแบบไม่ชอบขี้หน้าอะไรเงี้ยซึ่งก็งงเหมือนเดิมครับว่าทำไมถึงไม่ชอบนางเอกขนาดนั้นเนาะไม่ชอบจริงๆนะผมมันจะมีฉากแบบว่า นางแบบว่าเจอคนบุกรุกแล้วนางจะไปแจ้งตำรวจ ตำรวจก็แบบเบิร์นหน้าหนีเลยก็โดนแบบ ถ่มน้ำลายใส่หน้าก็แบบโห คือแบบว่าเกลียดอะไรนางขนาดนั้นเนาะซึ่งนางก็แต่ว่าจะไปแบบ อยู่นะครับบริเวณหลุมศพนะฮะของคุณแม่ของเขาเองครับผมซึ่งตอนเช้านางก็จะออกไปเนาะ แล้วก็มีอยู่คืนนึงครับที่แบบว่าอยู่ดีๆระหว่างนางนอนนางได้ยินเสียง ดังออกมาจากนอกบ้านเนาะแล้วไฟในบ้านก็ติดมาแบบฟึบขึ้นมาแบบงงๆเลยเออทำไมไฟมันติดขึ้นมาเองทั้งที่ปิดทุกอย่างหมดแล้วครับ นางก็เลยแบบว่าไปแง้มดูหน่อยข้างล่างสรุปเห็นเป็นร่างร่างหนึ่งครับตัวสูงสูงเขาบอกว่าเหมือนเปรตมันก็คล้ายเปรตเนาะตัวสูงมากเลยแกแล้วนางก็แบบตกใจก็เลยรีบวิ่งเข้าไปในห้องนอนปิดประตูปุ๊บมันก็เดินเข้ามานะตอนแรกก็ไม่เห็นทั้งตัวเราเห็นแค่แบบเท้าเท้าที่เหมือนมือเนาะนางก็ เดินออกเข้ามาแล้วก็วิ่งออกไปทางหน้าต่างตัวนางเอกก็เลยแบบว่ารีบพูดขึ้นมาปิดหน้าต่างปุ๊บวันแรกคืนแรกไม่มีอะไรพอคืนที่สองเท่านั้นครับผมเอาแล้วคราวเนี้ยเหมือนนางก็จะเดินลงมาด้วยแหละนางก็อยากเห็นชัดๆคราวนี้แหละมันเห็นนางเอกเรียบร้อยครับก็เลยแบบว่ามีการต่อสู้กันโอ้โหมันมากครับผมนางเอกเก่งเหลือเกินนะนางสามารถแบบว่า ตุยนะฮะเอเลี่ยนได้ตัวแรกนะครับแล้วก็มีตัว2ตัว3ตัว4ผมมาเรื่อยๆคือเราไม่รู้เลยว่าเอเลี่ยนมันมีกี่ตัวนะครับมาเรื่อยๆเลยแต่มันมาทีละตัวเนาะ แล้วอยู่ดีๆหลังจากนั้นครับนางก็แบบว่า อย่างที่บอกครับนางไปแจ้งตำรวจใช่ไหมค่ะกลับนางก็นั่งรถบัสประจำทางเพื่อจะกลับมาบ้านนะครับแต่ว่าเฮ้ยคนในหมู่บ้านแถวนั้นคือแบบเหมือนนางโดนสะกดจิตอะนางมองไปที่ฟ้าใช่ป่ะเอามือชี้ไปแล้วแบบว่าเหมือนมีอะไรอยู่ในคอน่าจะเป็นแบบปรสิตอะไรอย่างงี้เนาะ นางเอกเห็นแล้วก็แบบว่าเฮ้ยไม่ได้แหละนางก็เลยต้องหนีสุดท้ายนางก็หนีกลับมาบ้านตัวเองเหมือนเดิมแล้วก็นั่นแหละเอเลี่ยนก็เริ่มบุกเลยครับผมอันนี้แอบงงนิดนึงว่าทำไมตัวนางเอกเขาแบบไม่โดนเหมือนคนอื่นเนาะคนในหมู่บ้านนี่คือโดนกันหมดเลยเนาะ แล้วก็ตอนจบที่แบบว่า เฮ้ยเหมือนแบบว่าเอเลี่ยนเห็นใจอะไรเงี้ยคือเหมือนแบบว่านางแบบว่าเข้าไปในจิตของตัวนางเอกอะแล้วแบบว่าสุดท้ายนางก็ โดนปล่อยตัวออกมา อันนี้ก็แอบ spoil นิดนึงครับ แต่ว่าต้องลองดูในหนังดูว่าเส้นเรื่องมันเป็นยังไงนะครับ ต้องลองดูทีหนึ่งนะครับผม ซึ่งตอนเนี้ยคือแบบว่าแกหนังมันสนุกมากเลยนะ แบบฉาก jump scare ก็มีบ้างแต่แบบก็ตกใจนะครับ แต่ว่า นั่นแหละเรามางงช่วงท้ายมากเลย แต่ส่วนตัวถามว่าสนุกไหมก็สนุกนะ แต่ว่าหนังแอบว่าบางทีเราอึดอัดแทนนางเอกคือแบบตัวหนัง นางเอกอะพูดได้นะ แต่แบบว่าให้พูดอะมันพยายามจะไม่ให้นางเอกพูดออกมาสักคำเลยแบบ มีแค่บอกว่าช่วงไปเข้าไปในจิตอะแล้วแบบพูดหนึ่งประโยคแค่นั้นเองทั้งเรื่องนะครับผม คือแบบมันสนุกแต่ว่าแบบอึดอัดแทนนางเอกมากๆเลยนะครับ ถ้าสนใจก็ลองไปหาดูได้ครับผม ลงใน Disney Plus Hotstar แล้วนะ ไปดูได้เลยตอนนี้ครับ